ระวังภัยไซเบอร์ ช่วงที่สามของรายการครับคือช่วงระวังภัยไซเบอร์วันนี้เรามาเตือนภัยกันอีกแล้วนะน้องๆหนูๆหรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนก็ตามนะครับอาจจะเป็นผู้ใหญ่นะครับ
ครับ
ก็อาจจะผิดพลาดเข้าเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์อันตรายเหล่านี้ได้
ครับ
คำว่าเว็บไซต์อันตรายหมายถึงเว็บไซต์ประเภทไหนบ้าง
Dark Web
เว็บไซต์ที่เป็นแบบเรื่องที่ไม่ค่อยดีอย่างเช่น เรื่องอะไร
Dark Market
เรื่องอนาจารเด็กๆบางคนเนี่ยนะครับพอเริ่มโตสนใจอะไรสิ่งเหล่านี้แล้วก็พยายามจะไปดูเว็บเหล่านี้กับอีกประเภทหนึ่งคือเว็บการพนันโอ้โหพวกนี้ปราบเท่าไหร่ก็ไม่หมดเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเขาจะไปตั้งเซิร์ฟเวอร์หรืออะไรเนี่ยทำให้กฎหมายประเทศไทยไปไม่ถึงเว็บพวกนี้เนี่ยคือเว็บสาย dark เลยแล้วในเว็บสาย dark พวกนี้เนี่ยก็จะอุดมไปด้วยสิ่งที่มีพิษมีภัยทั้งหมด
อืม
เริ่มต้นจากคุณเข้าไปในเว็บไซต์เขาเนี่ยทันทีที่เรากดลิงก์เข้าไปปุ๊บเนี่ยพอเบราว์เซอร์ของเราเปิดเว็บตัวนั้นขึ้นมาการเปิดเว็บแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราโหลดสคริปต์ทั้งหมดของชุดคำสั่งโดเมนนั้นในนั้นเนี่ยไม่รู้ฝังสคริปต์อะไรไว้บ้างสคริปต์ที่จำเป็นมากๆสำหรับมิจฉาชีพก็คือวิ่งไปดูให้หมดว่าในเครื่องนั้นเนี่ยมีข้อมูลอะไรขโมยได้บ้างดักจับข้อความที่เราพิมพ์ชื่อนามสกุล user ถ้าเจอบัตรเครดิตโอ้โหยิ้มหวานเลย
เรียบร้อย
ยิ้มหวานเลยเพราะฉะนั้นคนทั่วๆไปหรือแม้กระทั่งน้องๆหนูๆนะครับบางทีคุณคิดว่าแค่คลิกลิงก์เข้าไปดูคงไม่เป็นไรมั้งเรายังไม่ทันทำอะไรในนั้นเลยแค่เปิดเข้าไปครับถ้าลบเว็บโหลดเสร็จสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยครับ
จบ มาแวร์
<coughs> ทุกอย่างเข้าไปในเครื่องคุณเรียบร้อยนอกจากสิ่งเหล่านี้ที่มันจะแผ่ซ่านเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์เราหรือมือถือเราแล้วนะครับ
ครับ
มันยังมีกลลวงซ้อนเข้าไปชั้นที่สองอีกนะครับอย่างที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้นะครับโจรเมื่อก่อนตั้งเว็บอยู่เฉยๆมีแต่คนเข้าอุ้ยนั่งหลอกคนสบายเลยมีแต่คนพุ่งเข้ามาเพราะทุกคนอยากรู้อยากเห็นในสิ่งที่ไม่ค่อยอยากรู้กันที่คนไม่เคยได้รู้กันแต่พอเศรษฐกิจไม่ดีโลกมันวุ่นวายภัยไข้เจ็บโควิดอะไรมาโจรก็เหงาอ่ะเว็บไซต์โจรอ่ะเหงาวิธีการของโจรคือลงโฆษณาถ้าคุณเห็นโฆษณาเว็บแบบอนาจารเว็บแบบไม่ค่อยดีมีเชิญชวนให้ไปดูแบบสิบแปดบวกเนี่ยนะครับให้รู้ไว้เลยนั่นคือโจรเว็บพนันก็มีนะครับโฆษณาเข้ามาโดยที่มันจะดักว่าเล่นฟรีนะได้ดูทุกอย่างเลยในนี้ฟรีหมดเลยไม่มีเสียตังค์เลยแม้แต่บาทเดียวพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยนอกจากฟรีเนี่ยโอ้โหมันยิ่งกว่าฟรีมันได้เงินด้วย
อ๋อ อะ
นะ
อ๋อ มันไปขโมยต่างโฆษณา
ไม่ไม่เขาบอกว่าเฮ้ยคุณเข้ามาแล้วเนี่ยนอกจากคุณดูนี้แล้วเนี่ยคุณอยากจะแบบว่า อยากจะดูแบบพรีเมียมขึ้นไปอีกหรือเปล่าเขาจะมีแบบพรีเมียมแต่พรีเมียมเนี่ยมันต้องเสียตังค์
ผมไปดูเน็ต
สามร้อยบาทห้าร้อยบาทต่อเดือนแต่ถ้าคุณไม่มีตังค์คุณอยากดูพรีเมียมเรามี
ดู
option ให้คุณ คุณไปทำสิ่งนี้ครับคุณไปโพสต์โฆษณาสิ่งนี้หลอกให้เราไปโพสต์โฆษณา
อือฮึ
หรือหลอกให้เราติดตั้งแอปหลอกให้เราเข้าไปสมัครสมาชิกทุกขั้นตอนเนี่ยมันจะมีอุปสรรคขัดขวางดักเอาไว้ เวลากรอกสมาชิกเขาก็จะให้เรากรอกนู่นนี่นั่นใช่ไหมสมัครเข้าไปปุ๊บพอกรอกเข้าไปเออคุณกรอกผิดตรงนี้คุณกรอกผิด กรอกผิดเอากรอกใหม่ได้ไหม ใช่ไม่ได้กรอกใหม่ไม่ได้ ชุดชุดนี้สามสิบบาทจบไปแล้วอันนี้คุณต้องลงทุนแล้ว คนส่วนใหญ่เนี่ยพอพอมาถึงมันจะถึงปลายทางอยู่แล้ว มันจะเกือบจะได้ดูพรีเมียมแล้วเอาหน้าสามสิบบาท สมัครจริงๆเขาคิดห้าร้อย สามสิบบาทก็ยังดี
โอ้โห
วิธีโจรหลอกมันจะหลอกทีละนิด หลอกทีละสามสิบบาทเนี่ยแล้วก็เข้าไปเฮ้ย งั้นเอาแบบฟอร์มมาใหม่ยอมยอมโอนไปสามสิบบาทกรอกใหม่กรอกเสร็จปุ๊บผิดตรงนี้อีกแล้วผิดอีกที่หนึ่ง เบ็ดเสร็จเนี่ยคนผู้โชคร้ายอ่ะ เสียเงินไปเนี่ยค่อยๆเสียเริ่มต้นจากสามสิบบาทเสียเงินสุดท้ายเสียเท่าไหร่รู้ไหมครับคนที่ไปแจ้งตำรวจในข่าวเนี่ยสามล้านบาท
เกินพัน สามล้านมันเป็นไปได้ไง
ก็เงินเขาเองไงแล้วเขาโดนหลอกทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆแล้วมันก็ต่อเนื่องทุกครั้งที่เราอยากจะเลิกแบบทุกทุกครั้งที่เราไม่อยากจะเสียเงินแล้วอ่ะเราก็จะถอนตัวออกมามันก็จะมาตามเราบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเอา
โห
option ฟรีให้แล้วก็ค่อยไปหลอกหลังจากนั้นอีกแสดงว่าพิษภัยของพวกเว็บอันตรายเท่าพวกนี้เนี่ยฮะมันสามารถทำให้เราเสียหายได้ถ้าเราโดนหลอกลึกๆเข้าไปเนี่ยโอ้โหเสียหายได้เยอะมากเลยนะเพราะฉะนั้นระวังนะครับเว็บไซต์เหล่านี้เนี่ยที่ถือเป็นเว็บอันตรายนะครับไม่ควรแม้แต่คิดที่จะเข้าไปดูแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ